สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้ายิปซีทาโร่นะคะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงประจำวันนะคะ คำพยากรณ์ดวงประจำวันเป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้างนะคะ เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยก็แล้วกันนะคะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดให้กับตนเองนะคะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ หมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวนะคะ ไอ ดี ไลน์ขึ้นหน้าจอชัดเจนแล้วนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็ตั้งจิตอธิษฐานกันได้เลยนะคะ ขอให้ไพ่ยิปซีนี้นะคะ จงบอกกล่าวสถานการณ์โดยรวมของคนที่เกิดทั้ง เจ็ด วันนะคะ ประจำวันศุกร์ที่ หนึ่ง ตุลาคมนะคะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ได้อย่างถูกต้องแม่นยำและชัดเจนนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะ หมอฟ้าก็ฝากกด subscribe นะคะ กดกระดิ่งกดติดตามกันด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะคะ ทุกๆคลิปที่หมอฟ้ามาอัปเดตลงนั่นเองนะคะ เรามาเริ่มต้นไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ตั้งแต่คนวันอาทิตย์นะจ๊ะ มาดูนะคะว่าคนวันอาทิตย์จะได้ไพ่อะไรกันบ้างนะคะ คนวันอาทิตย์เด็กถือดาบกังวลใจอึดอัดใจสับสนว้าวุ่นนะคะนะเด็กถือดาบนะคะระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ด้วยนะคะ การกระทบกระทั่งกันการทะเลาะกันมีปากมีเสียงมีข้อขัดแย้งมีเรื่องไม่เข้าใจกันนะคะ เด็กถือดาบนะคะ บริวารลูกหลานอาจจะนำพาปัญหาความวุ่นวายใจมาให้นะราชินีเหรียญนะคะ คนวันอาทิตย์มีดวงของการรับทรัพย์รับโชครับเงินก้อนใหญ่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะ แต่ก็จะมีในเรื่องของทุกขลาภเข้ามานั่นเองนะคะ เรียกว่ามีเงินก้อนใหญ่เข้ามาก็มีเหตุให้ต้องเสียไปให้ต้องจ่ายไปนะคะ หรือใครที่อาจจะรอเงินก้อนใหญ่อยู่นะคะ ใครติดต่อแบงก์ติดต่อธนาคารทำบัตรเครดิตสินเชื่อนะคะ ก็เรียกว่าจะได้รับข่าวดีนะคะ รวมถึงราชินีเหรียญนะคะ อาจจะมีในเรื่องของการลงทุนการเล่นหุ้นนะคะ การทำธุรกิจบางสิ่งบางอย่างเพิ่มเติมนะคะนะ หรือใครบางคนทำงานเกี่ยวข้องกับบัญชีนะคะนะไฟแนนซ์นะคะนะ หรือทำงานเกี่ยวข้องกับแบงก์ธนาคารนะคะคิงไม้เท้าจัดการวางแผนสิ่งต่างๆให้ดีนะคะ วันนี้ไม่ว่าจะทำอะไรให้รอบคอบในเรื่องของตัวเลขเอกสารด้วยนะคะ ถ้าในเรื่องของการงานนะอาจจะมีบ้างหงุดหงิดงุนง่านใจไม่ได้ดังใจนะคะ ในวันนี้นะ ยังไงก็เรียกว่าคนวันอาทิตย์นะ วันนี้มีความรับผิดชอบค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียวนะคะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีก็แล้วกันนะคะ รวมถึงนะคะ การเงินเราแจ้งไปแล้วนะคะนะ เพราะฉะนั้นมาในเรื่องของความรักนะคะความรักนะคะ อาจจะมีบ้างระหองระแหงง้องแง้งกันลิ้นกับฟันกระทบกระทั่งกันนะคะ หรือใครบางคนวันนี้รู้สึกเหมือนเงียบเหงาเปล่าเปลี่ยวหัวใจจังเลยนะ ความรักนะคะนะ มันดูเงียบเงียบเหงาเหงายังไงชอบกลนะคะ คนวันอาทิตย์นะ ราชินีเหรียญนี้เรียกว่าต้องโสดนะ โสดสวยรวยมีตังค์นะคะ ถ้าในเรื่องของคนโสดนะ คนโสดเรียกว่าช่วงนี้ยังโสดสนิทอยู่นั่นเองนะคะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะ คนวันอาทิตย์ระมัดระวังในเรื่องของของแหลมของมีคมด้วยนะคะ มาดูนะคะไพ่ยิปซีอยากจะบอกเสริมอะไร คิงถ้วยขึ้นมานะคะ คิงถ้วยจะได้รับข่าวดีนะคะ มีคนอุปถัมภ์มีคนคอยช่วยเหลือผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดูนะคะนะคิงถ้วยนะคะนะใครที่รอรักดีๆนะคะ ก็เรียกว่าจะมีเข้ามานะคะ โดยเฉพาะคนโสดนะคะนะจะพบรักกับคนที่อายุมากกว่านั่นเองนะคะ รวมถึงปัญหาสถานการณ์สิ่งต่างๆในวันนี้นะคะ เรียกว่าจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือนะคะสำหรับคนวันอาทิตย์นะ เพราะฉะนั้นถ้ามีปัญหาอะไรเข้ามามองหาที่ปรึกษามองหาคนช่วยเหลือที่เป็นผู้ชายนะคะนะเขาจะช่วยเหลือเราได้ดีกว่านะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ วันนี้เช้ามาอย่าลืมใส่บาตรทำบุญนะคะกรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะ หรือทำบุญกับเด็กพิการเด็กยากไร้นะคะ จะเป็นการเสริมดวงนะคะ ใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ โชคลาภมีนะคะ ถ้าเป็นตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลขหนึ่งมีเลขแปดและเลขหนึ่งนะคะสำหรับคนวันอาทิตย์นะจ๊ะ ต่อไปนะคะมาดูคนวันจันทร์กันบ้างนะคะหนึ่ง สอง สามมาดูนะคะว่าคนวันจันทร์จะได้ไพ่อะไรกันบ้างนะคะ คนวันจันทร์สี่ไม้เท้าสี่ไม้เท้าการงานนะคะ มีความมั่นคงดีนะคะ จะได้รับข่าวดีนะคะ หรือใครบางคนอาจจะยังต้องใช้สถานที่บ้านเป็นสถานที่ออฟฟิศเป็นสถานที่ทำงานนะคะ บางคนนะคะอาจจะมีในเรื่องของกิจการร้านค้านะคะนะร้านขายของชำนะคะนะ ขายอาหารตามสั่งขายอะไรแบบหน้าบ้านก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะสี่ไม้เท้าการงานมั่นคงดีนะหกถ้วยนะคะ ก็เรียกว่าจะได้ติดต่อกับลูกค้าคนเก่าๆนะคะนะหรืออาจจะมีลูกค้าแบบปากต่อปากเข้ามานะคะโกรธกับใครทะเลาะกับใครวันนี้มีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันอภัยให้กันนะคะ เรียกว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านั่นเองนะคะ เด็กถือถ้วยนะ วันนี้คนวันจันทร์จะทำอะไรตั้งสติใจเย็นรอบคอบนะคะ พร้อมที่จะเรียนรู้พร้อมที่จะพัฒนานะคะนะศักยภาพความรู้ความสามารถของตัวเองให้ยิ่งขึ้นให้มากขึ้นนั่นเองนะคะเด็กถือถ้วยใครบางคนอาจจะหมกมุ่นอยู่กับหนังสือหนังหาตำรับตำรานะคะนะการเรียนรู้การหาความรู้สิ่งต่างๆให้กับตนเองนะคะ หรืออาจจะเกี่ยวข้องในเรื่องของการเช่าการบูชาวัตถุมงคลก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ การงานโดยภาพรวมเป็นไปในทิศทางที่ดีจะมีการเริ่มต้นที่ดีจะได้รับข่าวดีนะคะ การเงินนะคะเรียกว่าไม่ติดขัดนะคะ คนวันจันทร์นะ วันนี้ถ้าใครที่มองในเรื่องของโชคลาภนะคะ ตัวเลขเก่าๆตัวเลขจากเด็กตัวเลขจากกุมารนะคะ จะให้โชคนะคะการเงินเรียกว่าดวงมักจะมีคนอุปถัมภ์มีคนคอยช่วยเหลือนะคะ หรือใครบางคนการเงินเรียกว่าได้มาจากหลากหลายช่องทางนั่นเองนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะ โดยภาพรวมเป็นความรักที่ดีนะคะ ใครที่มีปัญหากันไม่เข้าใจกันมีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกัน อภัยให้กันนะคะ บริวารลูกหลานจะนำพาข่าวดีมาให้ด้วยนะคะ คนโสดมีดวงของการได้พบรักนะคะ เรียกว่าพบรักต่างวัยนั่นเองนะคะ สุขภาพคนวันจันทร์นะ ใครที่เจ็บป่วยไม่สบายอยู่จะมีอาการที่ดีขึ้นนะคะ แต่คนวันจันทร์ระมัดระวังในเรื่องของโรคอ้วนน้ำหนักตัวขึ้นด้วยนะคะนะ คนวันจันทร์กินเก่งทานเก่งนะคะ The World ขึ้นมานะ วันนี้คนวันจันทร์มีดวงของการได้รับทรัพย์รับโชครับเงินก้อนใหญ่นะคะ จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะนะจะมีโชคลาภเข้ามานะคะนะหรือใครบางคนก็เรียกว่าอาจจะมีโชคลาภลอยนะคะนะมีโชคจากงานก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ หรืออาจจะมีโชคมาจากคนอุปถัมภ์นั่นเองนะคะ แต่ The World ส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของโชคลาภลอยนะ วันนี้นะคะนะรวมถึงจะได้รับข่าวดีด้วยนะคะ ใครตกงานว่างงานมีโอกาสที่จะได้งานนะคะ ใครที่รอเอกสารวีซ่าหนังสือเดินทางอยู่จะได้รับข่าวดีนะคะ รวมถึงการค้าการขายจะเกี่ยวข้องกับ Facebook ออนไลน์การโฆษณาการประชาสัมพันธ์นั่นเองนะคะ ใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ ตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลขสี่ มีเลขหก มีเลขหนึ่ง และมีเลขสองนะคะสำหรับคนวันจันทร์นะคะ ต่อไปนะคะมาดูคนวันอังคารกันบ้างนะคะ มาดูนะคะ คนวันอังคารจะได้ไพ่อะไรกันบ้าง คนวันอังคารหกดาบนะหกดาบมีดวงของการได้เดินทางไปในสถานที่ใกล้น้ำใกล้ทะเลนะคะหกดาบนะคะ ถ้าในวันนี้นะคะ มีปัญหามีอุปสรรคอะไรเข้ามานะคะหกดาบระยะเวลาจะไกล่เกลี่ยเคลียร์ปัญหาสิ่งต่างๆไปได้ด้วยดีนั่นเองนะคะ The Fool นะคะนะมีดวงของการได้ไปเที่ยวทะเลด้วยนะ หรือใครบางคนนะคะ ก็เรียกว่ามีดวงของการได้เดินทางไปทำงานด้วยพักผ่อนไปในตัวด้วยนะคะ หรือใครบางคนนะ เรียกว่าถ้าตกงานว่างงานอยู่จะมีการเริ่มต้นที่ดีเกิดขึ้นนะคะ บางคนทำงานเกี่ยวข้องกับเอ่อเรียกว่างานฟรีแลนซ์นะคะนะงานอิสระนะคะนะหรืออาจจะเกี่ยวข้องกับเสื้อผ้านะคะนะผู้นำแฟชั่น ผู้นำความทันสมัยเกี่ยวข้องกับแวดวงบันเทิงก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะนะ The Fool จะเกี่ยวข้องกับงานท่องเที่ยวงานเดินทางนะคะไพ่ Death นะคะ มีความอึดอัดใจทุกข์ใจกังวลใจนะคะ มีดวงของการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะ บางคนมีดวงของการว่างงานตกงานแบบกระทันหันด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ คนวันอังคารนะ วันนี้ไม่ว่าจะทำอะไรตั้งสติใจเย็นนะคะนะ พร้อมที่จะเรียนรู้นะคะ พร้อมที่จะยอมรับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นนะคะ รวมถึงเตรียมมือตั้งรับกับสถานการณ์กับสิ่งต่างๆด้วยก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าไพ่เดทขึ้นมานี่บางครั้งนะคะ เรียกว่าจบจากสิ่งหนึ่งเพื่อที่จะเริ่มต้นกับอีกสิ่งหนึ่งที่ดีกว่าก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ วันนี้ไม่ว่าจะทำอะไรนะคะ ถ้าใครที่มีกิจการเป็นของตัวเองนะทำอะไรที่มันแปลกแหวกแนวนะคะ ไม่เหมือนใครนะคะ กล้าคิดกล้าที่จะลงมือทำนะคะ รวมถึงนะคะ คนวันอังคารมีดวงของการได้เดินทางไปเยี่ยมคนป่วยคนไม่สบายเดินทางไปงานอวมงคลด้วยนะคะ คนวันอังคารวันนี้หมอฟ้าแนะนำว่าให้ไหว้สักการะบูชาท้าวเวสสุวรรณนะคะนะ ถ้าในเรื่องของการเงินนะคะ คนวันอังคารนะ เรียกว่าใช้เงินเก่งมากนะ The Fool นี่เรียกว่าใช้ไว้ก่อนนะคะ หมดไม่เป็นไรหาใหม่ได้นะคะนะ ก็เรียกว่าใครบางคนระมัดระวังนิดนึงนะ รายรับจะไม่พอกับรายจ่ายกันเลยทีเดียวนะคะ ใครที่มองในเรื่องของโชคลาภนะ หมอฟ้ามองว่าโชคลาภมีเหมือนกันนะคะ คนวันอังคารนะ ตัวเลขแปลกๆ ตัวเลขเรียงๆ ตัวเลขเบิ้ลๆนะคะ หรือตัวเลขจากคนตายนะคะ จะให้โชคนะคะ แต่มีโชคไม่มากนะคะนะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะก็เรียกว่าใครที่ทะเลาะกันไม่เข้าใจกันมีปัญหากันมีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันนะคะนะแต่บางคู่บางคนก็เรียกว่าอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่เรียกว่าแยกแยกห่างจากกันก่อนนั่นเองนะคะแต่ถ้าเป็นคนโสดนะคนโสดเรียกว่ายังรักสนุกรักอิสระยังรักไม่ผูกพันนะคะนะเรียกว่า รักไปเรื่อยหวานเสน่ห์ไปเรื่อยมากกว่านะคะสุขภาพคนวันอังคารนะใครที่มีโรคประจำตัวอยู่นะคะหันมาดูแลเอาใจใส่ตัวเองให้เพิ่มขึ้นให้มากขึ้นด้วยนะคะบางคนมีปัญหาในเรื่องของการเป็นภูมิแพ้นะการเป็นภูมิแพ้ผื่นคันเป็นไข้เป็นหวัดไอจามไม่สบายนะคะระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุการลื่นการหกล้มด้วยนะคะนะวันนี้นะคะระมัดระวังในเรื่องของฟ้าฝนด้วยนะคะ สองไม้เท้านะคะคนวันอังคารไม่ว่าจะทำอะไรควรจะมองหาที่ปรึกษามองหาคนช่วยเหลือนะคะรวมถึงตัวเราต้องพร้อมที่จะเรียนรู้พร้อมที่จะพัฒนาความสามารถของตัวเองอยู่ตลอดเวลานะคะการเรียนรู้ไม่จำเป็นว่าจะต้องจากหนังสือหนังหาอย่างเดียวนะคะนะเรียกว่าออนไลน์สื่อโซเชียลสิ่งต่างๆนะคะนะเรียกว่าคนวันอังคารนะคะมองไปให้ไกลนะคะนะเรียกว่าฝันให้ไกลแล้วไปให้ถึงนั่นเองนะคะนะแต่ไม่ว่าจะทำอะไรเหมือนที่หมอฟ้าบอกนะควรจะมีที่ปรึกษานะคะนะมองหาคนคนปรึกษาคนช่วยเหลือขอคำชี้แนะขอคำแนะนำจากคนรอบข้างนะคะหรือจากคนที่เขามีความรู้มีความชำนาญเฉพาะทางเฉพาะด้านในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเรามีปัญหาอยู่นะคะนะ ถ้า ใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคหมอฟ้าบอกไปแล้วนะคะนะเรียกว่าตัวเลขจากไหนเนาะแล้วก็แนะนำว่าให้ทำบุญก่อนการเสี่ยงโชคนะคะเช้ามาใส่บาตรทำบุญกรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะ ถ้าเป็นตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขหก มีเลขศูนย์มีเลขสามมีเลขหนึ่งและเลขสองนะคะสำหรับคนวันอังคารนะคะ ต่อไปนะคะมาดูคนวันพุธกันบ้างนะคะวันนี้หนึ่ง สอง สามมาดูนะคะว่าคนวันพุธจะได้ไพ่อะไรกันบ้างคนวันพุธราชินีถ้วยนะคะวันนี้จะทำอะไรต้องรอบคอบต้องใจเย็นนะคะรู้จักที่จะรอเวลาและรอโอกาสนะคะราชินีถ้วยเป็นไพ่ของแม่บ้านนะคะแม่ศรีเรือนนะคะนะการดูแลเอาใจใส่คนในบ้านคนในครอบครัวนั่นเองนะคะสองไม้เท้าจะได้รับข่าวดีจากทางไกลนะคะนะสองไม้เท้าจะเกี่ยวข้องกับ Facebook ออนไลน์สื่อโซเชียลการโฆษณาการประชาสัมพันธ์การติดต่อประสานงานนะคะบางคนทำธุรกิจสินค้านำเข้าส่งออกระหว่างประเทศนะคะหรือใครบางคนทำงานมากกว่าสองอย่างนะคะบางคนมักจะเป็นที่ปรึกษาให้กับบุคคลอื่นได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะเชอริออตนะมีดวงของการเดินทางชีพจรลงเท้าเดินทางขึ้นเหนือลงใต้นะคะบางคนเดินทางไกลถึงต่างประเทศนะคะหรือใครบางคนอาจจะกำลังรอคอยในเรื่องของการเรียนการสอบแข่งขันนะคะการบรรจุงานนะคะนะการการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนั่นเองนะคะก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะเพียงแต่ว่าตัวเราต้องต้องเตรียมพร้อมนะคะนะเตรียมพร้อมนะคะในการสอบการแข่งขันครั้งนี้ด้วยนะคะ เรียกว่าโดยภาพรวมการงานมีความมั่นคงดีนะคะนะคนวันพุธจะเกี่ยวข้องกับภาษาต่างชาติต่างประเทศนะคะหรือใครบางคนอาจจะเกี่ยวข้องในเรื่องของรถยนต์ยานพาหนะนะคะนะ เกี่ยวข้องกับงานของการเดินทางนะคะงานขนส่งนั่นเองนะคะ คนวันพุธมีดวงของการได้เดินทางไปในสถานที่หน่วยงานราชการนะคะนะถ้าในเรื่องของการเงินนี้เรียกว่าคนวันพุธนะมีรายได้หลากหลายช่องทางนะคะนะ ใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะคนวันพุธตัวเลขมาจากทะเบียนรถนะคะจะให้โชคนะคะ เพราะฉะนั้นการเงินเรียกว่าคนวันพุธนะใครที่การเงินติดติดขัดขัดอยู่นะคะก็เรียกว่าดวงมักจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์เข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการเงินนะคะไม่ว่าจะเป็นจากคุณพ่อคุณแม่นะคะจากคนรักจากคนในครอบครัวนั่นเองนะคะหรือใครบางคนอาจจะกำลังรอคอยในเรื่องของการมีรถเนาะรถยวดยานพาหนะที่อยู่ที่อาศัยนะคะเรียกว่าจะได้รับข่าวดีนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะนะความรักเรียกว่าช่วงนี้นะคะดูแลเอาใจใส่กันมากขึ้นพูดคุยกันมากขึ้นนะคะมีบ้างบางครั้งอาจจะห่างเหินหมางเมินกันนะแต่โดยภาพรวมแล้วก็ยังเป็นความรักที่ดีนะคะเพราะว่าบางคู่บางคนก็อยู่กันคนละจังหวัดคนละประเทศนะคะนะทำให้ความรักห่างไกลกันนะคะส่วนคนโสดนะคะคนโสดใครที่อยากจะมีรักดีๆนะเออคนโสดราชินีถ้วยนี่เป็นไพ่ของการรอคอยความรักอยากจะมีรักดีๆอยากจะมีคนดูแลนะคะนะอยากจะมีคนพูดคนคุยนะคะคุณมีโอกาสที่จะพบรักนะคะในโลกออนไลน์นะคะในโลกสื่อโซเชียลนะคะบางคนได้คู่ต่างชาติต่างประเทศกันเลยทีเดียวนะคะสุขภาพคนวันพุธนะคะอาจจะมีบ้างเจ็บทรวงอกแน่นหน้าอกนะคะเจ็บตามเนื้อตามตัวนะคะมาดูนะไพ่ยิปซีอยากจะบอกเสริมอะไรชาววันพุธสี่เหรียญขึ้นมานะคะรอบคอบในเรื่องของการเงินด้วยนะจัดการวางแผนสิ่งต่างๆให้ดีนะคะไม่ว่าจะทำอะไรนะคะช่วงนี้สี่เหรียญนะคะเรียกว่าคนวันพุธนะรักแล้วก็หวงแหนในหน้าที่การงานที่ทำอยู่นะคะถามถึงโชคลาภมีไหมโชคลาภมีนะคะคนวันพุธนะคะใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะหมอฟ้าบอกไปแล้วนะคนวันพุธตัวเลขจะมาจากทะเบียนรถนะคะแต่ถ้าเป็นตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขศูนย์มีเลขสองมีเลขเจ็ดและมีเลขสี่นะคะ ต่อไปนะคะมาดูคนวันพฤหัสกันบ้างนะคะหนึ่ง สอง สามมาดูนะคะว่าคนวันพฤหัสจะได้ไพ่อะไรกันบ้างคนวันพฤหัสอัศวินไม้เท้านะคะการเดินทางชีพจรลงเท้าการได้รับข่าวดีนะคะนะหรืออาจจะมีคนเดินทางมาหาก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะสิบดาบนะคะมีดวงของการได้เดินทางไปเยี่ยมคนป่วยคนไม่สบายเดินทางไปงานอวมงคลนะคะหรือใครที่ทำงานเกี่ยวข้องในเรื่องของงานรับเหมางานก่อสร้างนะคะนะงานทุบตึกงานขายประกันงานเป็นที่ปรึกษาให้กับบุคคลอื่นงานค้าขายของมือสองนะคะงานดูแลรักษานี้เรียกว่าถูกโฉลกกับดวงของตัวท่านนะคะใครที่ตกงานว่างงานอยู่นะคะมีโอกาสที่จะได้งานนะคะแต่สิบดาบนะคะอาจจะได้งานเรียกว่าในนิคมนะคะนะนิคมใหญ่ๆนั่นเองนะคะ หนึ่งเหรียญนะคะนะก็เรียกว่าจะมีคนหยิบยื่นโอกาสที่ดีมาให้นะคะจะได้รับข่าวดีด้วยนะคะในวันนี้เรียกว่าจะมีในเรื่องของทุกขลาภเข้ามานะคะนะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามามีโชคก้อนใหญ่เข้ามาก็มีเรื่องให้ต้องเสียให้ต้องจ่ายไปนะคะหรือใครบางคนอาจจะกำลังมองในเรื่องของรถยวดยานพาหนะนั่นเองนะคะในวันนี้นะการงานรอบคอบในเรื่องของตัวเลขเอกสารด้วยนะคะนะรวมถึงนะคะให้ดูให้ดีนะคะนะเครื่องมือสื่อสารเครื่องใช้สำนักงานอาจจะมีเหตุให้ต้องพังให้ต้องซ่อมนะคะนะเรียกว่าทำให้การงานอาจจะติดขัดไปบ้างนะคะในวันนี้นะในเรื่องของการเงินนะคะก็เรียกว่าจะได้รับข่าวดีนะคะมีโชคลาภลอยเข้ามานะคะนะมีคนหยิบยื่นโอกาสที่ดีมาให้นะคะใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะนะไม่ว่าจะเป็นจากการลงทุนหรือว่าการเล่นหุ้นนะคะนะการถูกหวยก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะตัวเลขจากคนตายตัวเลขจากทะเบียนรถนะคะสำหรับคนวันพฤหัสนะคะถ้าในเรื่องของความรักนะคะนะความรักช่วงนี้ดูห่างเหินหมางเมินกันจังเลยนะไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะ เรียกว่าบางคู่บางคนด้วยภาระด้วยหน้าที่นะหรือใครบางคนอาจจะมีปัญหาที่ค้างคาใจกันอยู่นะคะหันมาพูดคุยกันปรับความเข้าใจกันนะคะพูดคุยกันด้วยเหตุและผลนะคะทานข้าวร่วมกันบ้างจะเป็นการสานความสัมพันธ์นะคะในเรื่องของความรักนะคะ ส่วนคนโสดนะคนโสดมีดวงของการได้พบรักนะคะได้พบรักกับคนที่เขามีตำหนิพ่อม่ายหรือว่าแม่ม่ายนะคะนะหรือคนที่ทำงานเกี่ยวข้องในเรื่องของหน่วยงานราชการก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ สุขภาพนะคะคนวันพฤหัสนะเรียกว่าวันนี้นะคะอาจจะมีเหตุให้ต้องเลือดตกยางออกนะคะนะหรือเกิดการเจ็บป่วยไม่สบายเกิดขึ้นนะคะนะจะเกี่ยวข้องกับกระดูกนะคะกระดูกสันหลังการปวดหลังปวดกระดูกช่วงสะโพกช่วงบ่าช่วงไหล่นะคะ หรือใครบางคนมีปัญหาในเรื่องของเกี่ยวกับท้องลำไส้ด้วยนะคะนะบางคนจะเกี่ยวข้องในเรื่องของการผ่าตัดการปลูกฝีการฉีดยาการฝังเข็มก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะมาดูนะไพ่ยิปซีอยากจะบอกเสริมอะไรชาววันพฤหัสหกดาบนะคะหกดาบนะคะมีดวงของการได้เดินทางไปในสถานที่ใกล้น้ำใกล้ทะเลนะคะหรือสถานการณ์สิ่งต่างๆนะคะก็เรียกว่าระยะเวลาจะเป็นผู้ไกล่เกลี่ยเคลียร์ปัญหาสิ่งต่างๆไปด้วยดีนะคะนะจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์นะคะเพียงแต่ว่าตัวเราต้องรู้จักที่จะรอคอยด้วยนะคะ ถ้าวันนี้นะคนวันพฤหัสหมอฟ้าแนะนำว่าให้ทำบุญทำบุญกับน้ำนะคะนะหรือทำบุญโดยการบริจาคโลหิตทำบุญกับคนตายทำบุญกับโลงศพนะคะจะเป็นการเสริมดวงให้กับตัวเองนะคะ ถ้าใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะมีเลขหก มีเลขศูนย์นะคะแล้วก็มีเลขหนึ่งนะคะสำหรับคนวันพฤหัสนะคะ ต่อไปนะคะมาดูคนวันศุกร์กันบ้างนะ มาดูนะคะคนวันศุกร์จะได้ไพ่อะไรกันบ้าง คนวันศุกร์เก้าไม้เท้าจะไปต่อจะพอดีจะเอายังไงดีนะคะช่วงนี้กังวลอึดอัดใจนะคะเหนื่อยกับงานเหนื่อยกับคนเหนื่อยกับปัญหานะดูเหมือนหลายสิ่งหลายอย่างจะรุมเร้าเข้ามานะคะก้าวไม้เท้าต้องเคลียร์งานต้องสะสางงานนะคะเรียกว่าอีลุงตุงนางไปหมดนะคะการงานช่วงนี้ขอให้ขยันขอให้อดทนนะคะนะรวมถึงคนวันศุกร์นะคะต้องพร้อมที่จะเรียนรู้นะคะนะเรียกว่าใส่ใจรายละเอียดในเรื่องของการงานด้วยนะคะแล้วก็ฝึกฝนฝีมือแรงงานของเราอยู่ตลอดเวลานะคะราชินีเหรียญนะคะเรียกว่าบางคนก็มีในเรื่องของการลงทุนเกิดขึ้นนะหรือกำลังมองในเรื่องของการหาช่องทางหารายได้เสริมนะคะนะเข้ามาการงานโดยภาพรวมมีความมั่นคงดีมีความรับผิดชอบที่เยอะขึ้นที่มากขึ้นนะคะนะในวันนี้นะใครที่ ในเรื่องของการค้าขายนะคะก็เรียกว่าจะมีออเดอร์ที่ดีเข้ามานะยอดออเดอร์ค่อนข้างจะปังเลยทีเดียวนะคะ ถ้าในเรื่องของการเงินนะคนวันศุกร์นะคะเรียกว่ายิ่งขยันยิ่งได้ตังค์ยิ่งมีรายได้ที่ดีเข้ามานะคะคนวันศุกร์มีโชคนะคะนะใครที่รอในเรื่องของโชคลาภอยู่นะคะนะก็เรียกว่ามีโชคลาภเข้ามานะคะนะจะได้รับทรัพย์รับโชครับเงินก้อนใหญ่นะคะหรือใครที่ติดต่อแบงก์ติดต่อธนาคารนะคะทำบัตรเครดิตสินเชื่อสิ่งต่างๆนะคะมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีด้วยนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะ ความรักช่วงนี้เรียกว่าระหองระแหงงองแงงกันนะคะนะ มีเรื่องค้างคาใจกันไม่เข้าใจกันอยู่นะคะ ปรับความเข้าใจกันนะคะ พูดคุยกันนะคะนะ เรียกว่าอย่าปล่อยให้เวลามันทำให้เราห่างเหินกันมากจนเกินไปนะคะ ส่วนคนโสดนะ หมอฟ้ามองว่าโสดไม่สนิทนะคะ แอบรักแอบชอบแอบมองใครอยู่หรือเปล่านะคะนะ หรือแอบส่องเฟซส่องไลน์ใครอยู่นั่นเองนะคะ หรือใครบางคนอาจจะมีความรักที่เป็นความลับก็ได้ด้วยเช่นกันนะ คนวันศุกร์นะคะสุขภาพคนวันศุกร์จะเกี่ยวข้องกับศีรษะนะคะ ศีรษะการปวดหลังนะ ปวดกระดูกสันหลังนะคะ เจ็ดถ้วยนะ วันนี้นะคะ คนวันศุกร์นะคะ เจ็ดถ้วยนี่เรียกว่าอยากทำไปหมดเลยนะคะนะ ไอเดียโปรเจกต์สิ่งต่างๆนะคะนะ อะไรก็อยากทำไปหมดดูสภาวะดูสถานการณ์ในช่วงนี้ด้วยนะคะ เจ็ดถ้วยนี้ใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนี่เรียกว่าตัวเลขค่อนข้างจะเยอะเลยนะคะนะ เอาสักตัวหนึ่งนะ เรียกว่าตัวเลขเยอะๆแบบนี้ไม่ได้นะคะนะรวมถึงเจ็ดถ้วยนะคะ เรียกว่าการเงินวันนี้คนวันศุกร์ใช้เงินเก่งนะ เพราะฉะนั้นรอบคอบในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ หาเก่งใช้เก่งนะคะ คนวันศุกร์นะคะ ใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ ถ้าเป็นตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลขเก้า มีเลขแปด มีเลขศูนย์ และเลขเจ็ดนะคะ สำหรับคนวันศุกร์นะคะ ต่อไปนะคะ มาดูคนวันเสาร์กันบ้างนะ หนึ่ง สอง สาม มาดูนะคะว่าคนวันเสาร์จะได้ไพ่อะไรกันบ้างคนวันเสาร์ The Sun ขึ้นมาเลยนะ The Sun นี่เรียกว่าดวงดีดวงเฮงดวงปังนะคะ จะได้รับข่าวดีนะคะนะ จะมีการเริ่มต้นที่ดีเกิดขึ้นนะคะ The Sun เป็นไพ่ของการมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่ยอมรับนับหน้าถือตานะคะนะ เรียกว่าโอกาสดีๆกำลังเข้ามานะคะ สิ่งดีๆกำลังรอคอยอยู่นั่นเองนะคะ The Sun มีโชคจากเด็กมีโชคจากกุมารด้วยนะคะนะ บริวารลูกหลานจะนำพาข่าวดีมาให้นะคะสามไม้เท้านี่เรียกว่าโดดเด่นในเรื่องของการงานนะ มีดวงของการได้เดินทางไปพบปะกับลูกค้านอกสถานที่ บางคนอาจจะมีในเรื่องของงานอีเวนต์นะคะนะ หรือใครบางคนมีดวงของการที่แบบจะเกี่ยวข้องกับออนไลน์นะคะ สื่อออนไลน์นะคะ การได้รับข่าวดีจากทางไกลนะ บางคนทำงานมากกว่าสองอย่าง บางคนมักจะเป็นที่ปรึกษาให้กับบุคคลอื่นได้เป็นอย่างดีนะคะจะเกี่ยวข้องกับภาษาต่างชาติต่างประเทศนะคะนะ หรือจะเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะคะ ในวันนี้นะ ก็เรียกว่ามีดวงของการได้เดินทางไปในสถานที่หน่วยงานราชการนะคะ เดินทางไปพบผู้หลักผู้ใหญ่ มีดวงของการได้รับงานโครงการใหญ่ๆ ได้รับความไว้วางใจจากหัวหน้างานจากผู้บังคับบัญชานะคะ ได้รับมอบหมายงานหน้าที่สำคัญสำคัญนั่นเองนะคะ การพูดคุยการติดต่อการเจรจากับวันนี้ประสบผลสำเร็จดีนะคะนะ การงานโดยภาพรวมมีความมั่นคงดี มีดวงของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะนะมีความรับผิดชอบที่เยอะขึ้นที่มากขึ้นนะคะ การเงินเรียกว่าคนวันเสาร์หาเงินเก่งนะคะ ขยันอดทนนะคะ การเงินมาจากหลากหลายช่องทางนะคะนะ วันนี้นะคะจะมีการเงินที่ดีจะมีรายได้ที่ดีเกิดขึ้นด้วยนะคะนะ มีโชคลาภลอยเข้ามาค่ะ อ่ารวมถึงนะคะถ้าในเรื่องของความรักนะ คนวันเสาร์นะคะ ใครที่มีคู่มีครอบครัวแล้วมีดวงของการตั้งครรภ์มีดวงของการให้กำเนิดมีสมาชิกใหม่เพิ่มนะคะ ความรักของคนวันเสาร์ดูเหมือนจะแบบต่างคนต่างโฟกัสไปในเรื่องของการงานนะคะ มากกว่านะคะทำให้ความรักช่วงนี้อาจจะห่างเหินกันไปบ้างนะคะ แต่โดยภาพรวมแล้วก็เป็นความรักที่ดีนั่นเองนะคะ ส่วนคนโสดมีดวงของการได้พบรักได้พบคนถูกใจนะคะหรือใครบางคนอาจจะมีความรักที่เป็นความลับด้วยนะคะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคนวันเสาร์มักจะมีปัญหาในเรื่องของสายตาความดันไมเกรนเข่าข้อกระดูกนะคะ Justice นะคะคนวันเสาร์วันนี้จะเกี่ยวข้องกับเอกสารหนังสือสัญญานะคะนะการเซ็นการค้ำประกันนะคะนะรวมถึงนะคะตัวเราอาจจะเข้าไปไกล่เกลี่ยเคลียร์ปัญหาให้กับบุคคลอื่นก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะนะ Justice วันนี้ไม่ว่าจะทำอะไรขอให้รอบคอบขอให้ตั้งสตินะคะนะเรียกว่าไม่ว่างานจะหนักงานจะเหนื่อยแค่ไหนนะคะนะขอให้อดทนนะคะจะผ่านพ้นสถานการณ์ในช่วงนี้ไปได้นะคะ Justice นี่เรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของการเดินทางไปในสถานที่หน่วยงานราชการเนาะได้รับข่าวดีนะคะนะเกิดขึ้นนั่นเองนะคะนะ Justice นี้เรียกว่าคนวันเสาร์เป็นคนที่เก่งขยันนะสติปัญญาดีมีความสามารถนะคะนะเรียกว่าหลายอย่างเลยทีเดียวนะคะคนวันเสาร์หมอฟ้าแนะนำว่าให้ไหว้นะคะวันนี้ให้ไหว้ขอพรจากพระพรหมนะคะนะหรือขอพรจากเสด็จพ่อรอห้านะคะนะถ้าในสายพราหมณ์ฮินดูก็จะเป็นองค์พระศิวะองค์พระพิฆเนศนะคะขอพรจากท่านนะคะและปาฏิหาริย์แล้วสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นนะคะใครอยู่จังหวัดไหนนะคะเขตไหนนะคะนะไปขอพรจากเรียกว่าศาลหลักเมืองก็ได้นะคะ ถ้าเป็นตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะวันนี้มีเลขเก้ามีเลขสามมีเลขสี่และเลขหนึ่งนะคะสำหรับคนวันเสาร์นะคะก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการอ่านดวงของคนทั้งเจ็ดวันนะคะฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ